คือผมว่ามันเป็นการ restructure นะเราก็ดูกันแล้วเราก็คุยกันพี่ตาก็อยู่ในที่ประชุมตลอดนะครับในเรื่องของตัวเลขอะไรต่างๆ ที่มันมีเฮ้ยอันนี้มันต้องลดอันนี้มันต้องอะไรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ในความผมว่าในความพอดีของช่องหรือของอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คุยกันแล้วก็สุดท้ายพี่ตาบอกเฮ้ยตา ลาออกเอง บอกเลย ว่าแบบว่าเอ้ยยินดีตรงนี้คือไม่ครับคือบอกได้เลยครับ ผมว่ามันเป็นการจากกันด้วยดีนะครับคุยกันเนี่ยคือโอเคกันมากกันแล้วก็บอกว่ายังไงยังไงเราต้องเจอกันวงการนี้มันแคบ ยังไงเราต้องเจอกันอีกทุกคนต้องมีที่ยืนนะครับ แล้วผมว่าในความลงตัวของช่องหรือความพอดีของช่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ มันมีอยู่ข้อความหนึ่งที่มันเหมือนกับว่า ก็ต้องรอดูอนาคตนะครับผมต้องรอดูอนาคตอย่างที่ผมบอกครับวงการนี้มันแคบครับยังนะเหรอเหรอ <laughs> ยังไม่ได้คุยผมยังไม่ ได้คุย ผมยังไม่ได้คุยกับพี่ป้อนตรงนี้ ยังไม่ได้ประชุมเรื่องนี้ครับ ไม่รู้ครับต้องดูก่อนเพราะว่าทุกวันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าจะเปิดแต่ละเรื่องอะเอาอย่างนี้ดีกว่าจะเปิดละครแต่ละเรื่องผมออดิชั่นทุกคนน่ะอยู่ที่ว่าเราจะเปิดหรือเปล่า แล้วมันทำได้จริงหรือเปล่าถ้าเผื่ออะไรอย่างเงี้ยอะครับยังไม่รู้ครับเพราะว่าผมยังไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้ต้องรอดูก่อนนะครับ ผมยังไม่รู้เลย